เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว รบกวนเวลาเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ UgPhone เป็นโปรแกรมเปิดใน iCloud นะครับ ไม่ได้เปิดในมือถือเรานะ สมมุติเราไปเปิดเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถกดปิดได้เลยครับกดปิดมือถือได้เลยมันจะทำงานของมันเองนะครับ ซึ่งจะสามารถเปิดมือถือทั้งหมด 10 จอ สามารถโหลดเกมต่างๆ ในประเทศจีนได้ไต้หวันได้หมดเลยด้วย APK Pure ตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตพูดถึง tier ตัวละครของเซฟจีนนะครับเราก็จะบอกตู้ต่างๆ แต่ว่าอันนี้หมีจะไม่บอกไทม์ไลน์นะเพราะว่ายังไงมันก็เข้าไม่ตรงอยู่แล้วครับยังไงมันก็อยู่ที่ว่าเขาจะเอาตู้ไหนเข้ามาก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนที่ tier ของเซฟจีนนะครับนี่ตัวแรกคือคูก้าครับเห็นไหมตอนนี้ตู้ยังไม่เข้าแต่ถ้าเกิดสมมติน้องมาเปิดแบบไม่ต้องคิดเลยครับเพราะว่าเป็น tier เดียวกับซูโอมินะครับซูโอมิก็คือตู้ตอนนี้ที่มีอยู่ตอนนี้ก็ควรเปิดน้องแบบไม่ต้องมานั่งคิดมากเลยนะซูโอมินี่ติดยาวนะครับเพราะว่าเอาแค่ว่านางสร้าง ultimate สร้างเกาะทั้งปาร์ตี้ก็คือดีงามแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ควรจะต้องเก็บไว้เปิดก็คือพี่คูก้านะครับผม เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาส่วน tier ตัว damage นะครับก็แน่นอนครับเป็นใครน้องซองจูนี่เองนะน้องผู้หญิงหัวดำนะครับ แล้วก็เป็นในส่วนมาเชโต้นะแต่น้องยังไม่มาแล้วก็เบลก้านะครับยังไม่มานะพวกนี้ยังไม่มาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ถ้าเกิดจะหาตัวไหนก็ควรหาน้องซองจูน้องหัวดำไปเลยนะครับติดยาวแน่นอน อ๋อหมีเคยเจอด่านเนื้อเรื่องน้องยิงเป็น M16 แต่ยิงไกลแล้วโคตรแรงเลยนะต่อไปเป็นส่วน tier A น้องชักกี้อันนี้หมีก็ใช้อยู่ยิงแรงมากแล้วก็พิริยานะครับผมก็ปาระเบิด AOE แรงก็ควรจะปั้น2ตัวนี้แบบไม่ต้องคิดถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าไม่มีตัว ทองเยอะ ขาดตำแหน่งม่วงดีๆก็น้องชักกี้เลยน้องชักกี้จะ buff ก่อนแล้วก็ยิงนางยิงแรงมากนะน้องจะเอากล้องส่องแล้วก็ยิงนะครับเอ้ยไม่ใช่คนละตัว น้องจะ buff เป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เป็นเครื่องจักรอะไรไม่รู้รอบตัวน้องน้องก็ยิงแรงนะครับน้องดันยันยังไม่มานี่ใช่ไหม ต่อไปเป็นส่วน tier B ก็โทโรโร่ตอนนี้ก็ตกมาอยู่ tier B แล้วนะครับเพราะว่ามีตัวที่เก่งกว่าก็ประมาณนี้นะครับ จะหาตัวไหนหรืออะไรก็สามารถเล่นยาวได้ถ้าเกิดไม่รู้อะไรก็เริ่มเกมมาก็บอกพยายามรีหาซูโอมิให้ได้1ตัวแล้วก็ไปเปิดหาน้องซองจูแค่นี้ครับจบแล้ว เดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นตู้ต่างๆเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าอันนี้บอกได้เลยว่าแต่ละตู้ มันไม่ได้ คือเข้าโกบอลน่ะ มันไม่ตรงอยู่แล้วครับมันก็แล้วแต่เขาจะเอาเข้าเนาะเพื่อนๆก็ลองดูเป็นแนวทางแล้วกันแต่ว่าตู้ที่ควรเปิดอันนี้หมีเขาบอกไปแล้วเดี๋ยวมีขออนุญาตขึ้นยาวๆเลยแล้วกันนะครับ ถ้าถามหมีนะแบบเอาแบบเข้าใจง่ายๆเลยใช่ไหม ถ้าเราถามหมีแบบเข้าใจง่ายก็อย่างที่หมีบอกครับ ก็เก็บเพชรยาวเลยครับ ถ้าเกิดยังไม่มี น้องซูโอมิก็เปิดซูโอมิตอนนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ไปรอเปิดน้อง คูก้า น้องมาเมื่อไหร่คูก้าก็จัดเต็มไปเลยครับ เล่นสบาย แล้วก็เป็นในส่วนน้องซองจู เดี๋ยวก็จะมีตู้ของน้องมาแล้วแต่ตอนนี้มันต้องไปสุ่มตู้อื่นให้น้องออกมานะครับ รอตู้น้องมาก็ได้ แค่นั้นก็จบแล้วครับ เล่นง่ายประมาณนี้นะครับ อ้าวเอาเป็นว่าเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ Girls Frontline 2 ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับหมีก็จะตอนนี้คือหมีมีโซโอมิแล้วไงหมีก็ตัวมันเล่นได้แล้วว่าหมีก็ว่าจะเก็บเพชรยาวเดี๋ยวไปรอเปิดน้องคูก้าแล้วกันนะครับ จะได้แบบสบายๆเลยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่จริงก็อยากได้น้องซองจูนะ แต่โอ้โหเปิดออกยากมากนะครับ เกมนี้ต้องบอกว่าตัวมันออกยากจริงนะไม่ได้ง่ายๆเนี่ยถ้าเราจะไปเปิดส่วนใหญ่เขาไปเปิดตู้ล่างกันมันก็ออกยากนะครับ อ่ะประมาณนี้ครับอาจจะมีประโยชน์กับผู้เล่นและการเผื่อใครอยากให้หมีทำไกด์อะไรเกี่ยวกับ Girls Frontline ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะเอ๊ะมีจดหมายมีของให้แฮะ ว้าว แค่นี้เหรอ <laughs> นึกว่าจะ แจกตั๋วสัก10อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเจอกันนะครับ